นี่เพชรสมานน้ำเงินนี่เพชร
เหลือสิบวิสุดท้ายนะครับคู่เอกนำรายการของศึกลุมพินีโกสปอร์ตบวกเกียรติเพชรนะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ราคานี่ ราคาคนล้มนี่ต้องบอกว่าเลิกเล่นกันแล้ว
จบลงไปแล้วนะครับ จบลงไปแล้วครับจบไปแล้วราคามัน
เงียบตั้งแต่ยก
ราไม่มีราคาเล่นแล้วครับยกที่ห้านะเพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าเจ้าเพชรอพิมลศรีนี่ร่างกายยังยังไม่เข้าที่เข้าทางนะพูดง่ายๆว่าเดินทำเดินอะไรนี่ยังยังยังไม่ยังไม่ชัดเจนนะก็เป็นทางฝ่ายเจ้าอ่าเพชรสมานสอสมานการเม้นนะชิงจังหวะดักแข้งซ้ายเข้าวงในก็เด้งตีสวยๆนะสุดท้ายแล้วก็กรรมการรวบรวมคะแนนเดี๋ยวรอสักครู่นะอ่ารวบรวมคะแนนแล้วก็ยืนยันเป็นทางการนะในการชูมือนะครับ
ยกสาม
ก็อยู่ติดขอบเวทีเลยนะครับ
เอาหอยปาดป๊อป
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่ เอาเลยครับ
ตายไหม
ก็อลังการนะแสงสีเสียงอลังการนะ มีดีจงดีเจอาจับปัดตุ้ยปัดตุ้ย
มวยป่ะเนี่ยกู
เป็นทางเจ้าเพชรสมานนะฮะเพชรสมานสอสมานการเพชรนะ เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรอภิมลศรีไปได้นะครับ ในคู่เอกศึกลุมพินีโกสปอร์ตบวกเกียรติเพชรนะครับ ประจำวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับณเวทีมวยลุมพินีนะก็เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศหลังเกมนะครับผมสวัสดีครับ
ได้ไหม
มันยังอืดอยู่ครับ
มันตื่นนะนะ
ครับ ขอขออีกไฟสองไฟ
สัก เออ
สองไฟต้องขออีกสองไฟเข้าที่แน่
นี่นี่เจ้าเพชร รู้สึกว่าเสียงมันจะเจ็บกว่ารอบที่ผ่านมานะถือว่าร่างกายก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะวันนี้นะ
ครับเหนื่อยมันไม่เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามัน
คิดได้
เร่งไม่ได้
ทำไม่ได้
ครับ
อ่ามันอืดนะนะ
ครับ
ปีนึงไม่ได้ต่อย
นะ
ปีนึง
เอออ่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
พี่เบียร์บอกว่าปีนึงไม่ได้ใจ
ฝากฝากไปเราเราเรามีอะไรคุยกับแฟนบอลมวยบ้างวันนี้
ต่อยดีต่อยดีวันนี้ต่อยดีอยู่
ขอขอโทษแฟนมวยนะครับ เดี๋ยวขออีกไฟสองไฟเข้าที่เหมือนเดิม
น่าจะ อ่ะ
รู้ว่าว่า
ถ้าถ้าขอสักไฟต์สองไฟต์ทำฟอร์มดีซีสวยๆ ขอแก้มือเนี้ย
แก้แน่ครับ
ครับ
แก้แน่
แน่แน่เวทเวทไหนดี
เวทไหนเวทไหนเวทไหนอ่ะ
เวทเวท
ร้อยยี่สิบสองเลยนะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับ
เวทนี้นะ
สองนะ
ครับแก้
ไม่มีปัญหา
อ่ะ
แน่นอน
นะ
ครับ
จะได้บอกเพชรสมานมารอเตรียมตัวรอเลย เดี๋ยวเจอเพชรอีกสักทีเพราะว่าตอน
ครับอีกสักรอบขออีกสักรอบ
ตอนนี้เจ้าเจ้ากันอยู่นี่หนึ่งหนึ่งใช่ไหมอ่า
ครับครับ ครับ
มันต้องมีภาคสาม
ใช่เดี๋ยวรอ
ภาคสามนี่ชิงแชมป์ช่องเจ็ดเลยไหม
ไม่แน่ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ป๋า
ขอขออีก
รอสภาพร่างกายดีๆหน่อยเนาะ
ครับขออีกสักรอบ
โอเคโอเคครับครับครับอ่ะ
โอเคขอก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพชรเป็นกำลังใจให้ครับ
คุยกับลูกพี่เบี้ยวหน่อยคุยกับอบตหน่อยชุดตั้งแต่เช้าแล้วชุดนี้ไม่เปลี่ยนอะไรเอาพี่เบี้ยว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีก็
น้องเขาต่อยดีนะ แต่ว่าอย่างว่ามันหายไปเวลาเกือบปีเนี่ย มันก็เหมือนมวยใหม่
อือฮึ
ใช่ไหมต่อยได้งี้ก็ถือว่าเขาต่อยดีแล้ว พี่น้องอดใจรอนิดนึงผมเล่นมวยผมเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นเลยช่วงนี้ เพราะว่ามันเพิ่งกลับมาจากโควิดอะต่อยคนละไฟต์ละไฟต์ละไฟต์ไฟ
ครับ
ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ต์ต่อไปอาจจะดีกว่านี้ฮะ
ยังไม่เข้าที่เข้าทาง
ครับให้มันเข้าที่ก่อนเข้าที่สนุกครับ เพราะผมชนะเขามาที แต่มีโอกาสได้เจอกันอีกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าให้โอกาสน้องเขาเขากลับมาเขาก็ตั้งใจดีนะช่วงนี้มันถามว่าซ้อมนานไหมมันไม่นาน
เจอกัน
มันเพราะว่ารายการมันออกไปแป๊บเดียวคุยเขาถอนแล้วเอาเราไปใส่
อ่าฮะ ครับครับ
ผมซ้อมเต็มที่มันสิบสองวัน
อืม
สิบสองวันทำหนักสามวัน
ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
นะ ก็ดีครับเขาตั้งใจฮะเด็กคนนี้ก็ตั้งใจมาก ถ้าตั้งใจแล้วร้อยยี่สิบยี่สิบสองนี่สนุก
ผ่าน
สบาย
เมื่อกี้ผมถามเพชรสมานเอ้ยผมถามไอ้เพชรก็บอกว่าให้ให้ให้เจ้าเพชรสมานรอนิดนึงขอ
รอครับรอรอนิดนึงได้เจอกันแน่นอนฮะ
ขออีกสัก สองเดือน
อ่า
นอนเดือนเดี๋ยวเขามาทุบกันใหม่
ครับเดี๋ยวผมจะขออ่าท่านประธานจุนเกียรติเพชรว่า ขอต่อยสักวันที่สิบกว่าสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ร่างกายเขาเข้าที่เพราะเด็กเขาตอนตอนนี้กำลังขยัน
อือฮึ ครับ ครับผม
นะฮะ ก็ให้โอกาสกันนิดนึงนะฮะพี่น้องแฟนมวยใจเย็น ให้โอกาสสักนิดนึงแล้วจะได้ดูของดีๆไม่ต้องกลัวฮะกลับมาภาคนี้ภาคเอ่อโควิดนี้จะเอาให้ดีกว่าเก่า
อ่ะ เอาฝากติด อ่ะฝากติดตามค่ายกันด้วยฝากติดตามค่ายกันหน่อยพี่เบี้ยว
อ่าทุกคนตั้งใจ ครับก็ขอขอบคุณลูกพี่ใหญ่ด้วยอ่าพี่ชัยพยับหอมกลิ่นซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่แล้วก็ให้โอกาสเด็กมาเสมอ
ครับผม
แล้วก็ให้อาชีพเด็กมาตลอดนะฮะก็ขอขอบคุณพี่พยับหอมกลิ่นด้วยแห่งบ้าน
ครับ เออ ครับผม
หมู่บ้านธุรกิจสามวันนี้ให้ลูกชายมา
อ่าครับ
ลูกชายมาลูกชายมานะแต่ก็ดีฮะดีใจดีใจเขาต่อยได้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วรออีกนิดนึงนะพี่น้องแฟนมวยนะ
โอ้ โอ โอเคครับ โอเค ครับผม
แต่วันนี้วันนี้ดูเหมือนเจ้าเพชรร่างกายก็การหายใจก็ถือว่ายังไม่ได้
ดูดีครับ
ดี
เออดีเลย
เป็นปีดี
ดีกว่าเดิม
วันเนี้ย
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาคิดได้ออกไม่ได้ไงมันฮึดไม่ได้อะเข้าใจไหมมวยมันต้อง
ดีกว่าดีกว่าไป นะ
ใช่
มีการฮึดมันจังหวะฮึดจังหวะฮึดฮะ
ต้องต้องมี
ผมแต่ฮึดได้ไม่เบี้ยวก็อยู่ที่มุมเมื่อกี้ก็เจียวจ้าวอะดิมันไม่ใช่ลีลาแบบนี้
ครับครับครับก็มีมีอาชีพมีอาชีพสองหมื่นแต่ไม่น้อยเยอะๆก็ไม่เป็นไร
อ่าอ่า
อ่ะ
รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงครับใครผมขับมารออีกนิดนึงครับ
โอเคครับโอเคครับผมมากพี่เดียวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เจอกับเพชร
อ่ะนี่นะครับ เจ้าเพชรสมานสอสมานการเมนต์นะฮะก็เก็บชัยชนะสวยเลยครับวันนี้
ขอโทษนะ
ก็ถือว่าเราแก้มือได้สำเร็จ
ครับใช่ครับ
อ่าตอนนี้เพชรสมานทำเวทได้เท่าไหร่ครับ
ก็ต่ำสุดก็ร้อยยี่สิบสองครับประมาณ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามครับได้
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ไม่ได้ใหญ่ไปครับ
ไม่ได้ใหญ่เลยแต่ยี่สิบเอ็ดก็ลดเยอะไป
ยี่สิบเอ็ดก็ลดเยอะไป
อ่าแล้วเลยในเวทนี้เราเคยแพ้ใครบ้างเนี่ยเรายี่สิบสองยี่สิบสาม
นี่เพชรสมานนะไม่ใช่นะ
ก็เหลือ เหลือใครก็เหลือต่างศึกก็ต่างศึกต่างสายครับส่วนมาก
ไม่ค่อย
อืมไม่มีในในเวทเดียวกันก็หมดตัวแล้วนะ
ครับก็ของสายเกียรติเพชรก็เหลือเรือคมเพชรครับ
คมเพชร
ก็ไปแพ้ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่ง
อ๋อเคยเพชรมาเออเออ
ก็เออประมาณเล็ก
อาจารย์ฉายก็คงไม่ได้เจอแล้ว
โอ้ไม่ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
สู้พี่เขาไม่ได้
สู้ไม่ได้ยอมต้องยอมรับว่าสู้
พระอาจารย์ฉายนี่
เอ้ยยอมยอมครับยอมให้คนหนึ่งครับ
พี่ก็ไม่ได้จริงๆนะ
ยกให้คนหนึ่งเลย
ครับยอมไม่ไหวจริงครับ
ไม่เอาแล้ว ครับ แล้วชกแล้วแล้วชกไฟต์นี้เสร็จก็กลับพักผ่อน
เอาเอาเลย
ครับก็พักผ่อนก็อาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งครับก็เข้าค่ายซ้อม
กี่วัน อืม
เอาทีนี้เดี๋ยวเพชรมันบอกเดี๋ยวทำร่างกายสักไฟต์สองไฟต์ขออีกสักทีได้ไหม
ได้ได้ครับ
ได้ไหมเดี๋ยวลูกพี่เบี้ยวฝากมาวันนี้วันนี้เขามาเป็นไงมั้งเพชรร่างกายเขาเป็นไงมั้ง
ครับ ครับ ก็มา ทางไก่พี่พี่สงสัยพี่เขาหยุดนานนะครับก็โดนที่ใช่ช้า
ช้ากว่าเรานะ
นอนไหมนอนเวลาเราขึ้นคออะไรนอนไปหมดไหมหรือว่ายังไง
กว่า เออขึ้นคอเวลาแกล้มแกก็ หมดแรง
เหมือนไม่ต้องออกแรงมาก
ครับไม่ออกแรงมากเลยไม่เหนื่อยมากครับวันนี้ต่อยสบายๆครับก็ลุก
เออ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  นี่ความรู้สึกของนักมวยนะฮะเอาว่าวันนี้เก็บชัยชนะได้อีกไฟต์หนึ่งไอ้ยชนะกี่ไฟต์สามเลยดิ
ครับ สามไฟต์ติดแล้วครับ
สามไฟต์ติดเอาเป็นคนจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์นะเอาฝากแล้วครับสอสมานการเม้นเชียร์กันต่อ
ครับ ก็ฝากติดตามพวกเราสาวสว่างคอมเมนต์ครับสู้เต็มที่ทุกไฟต์แน่นอนครับพวกเรา
โอเค
วันนี้มีอาชีพไหมน้องชาย
เออมีกับป๋าหมาเราต้องรอดู
เอา
เดี๋ยวต้องคอยมาต้องคอยดูต้องคอยลุ้น
เออครับ
มันไม่มี
ครับ
แต่นั้นมีแน่นอนใช่ไหม
เซียนเลย
เซียนก็ไม่เออราคามันแพง
อยากอยากให้มีเซียนไหม มันจะได้มีเสียงมีอะไร
ใช่แล้วก็เงียบเลยเกิน
เงียบนะเงียบเหลือ
เงียบ
เงียบเงียบมาก
เกินนะเพชรสมานบอกเงียบเหลือเกิน
จบไป จบไปนี่หันซ้ายหัน
ใช่
เออโอเค
ขวาไม่ต้องไปเชื่อใครโอเค
ไม่ไม่มีเสียงเชียร์ครับ
ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพชรสมานนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สอบถามความ